สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน วันนี้ช่อง Addnoi Go!Go จะชวนท่านมาชมกันว่านักท่องเที่ยวที่กำลังเดินกันอยู่นี้นะครับเขาจะไปไหนกัน ตามมาดูกันเลยครับ นักท่องเที่ยวเหล่านี้กำลังเดินเข้าไปชมและเล่นน้ำตกกันครับ น้ำตกแห่งนี้คือน้ำตกเอราวัณ ซึ่งตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติเอราวัณ ขึ้นกับหมู่สี่ตำบลท่ากระดานอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี หลายๆคนคงนึกถึงภาพความงามของน้ำตกที่ใหญ่โตสวยงามแวดล้อมด้วยธรรมชาติเขียวขจี และยังมีอะไรอีกมากมายต้องมาชมด้วยตนเองครับถึงจะได้คำตอบ ทางช่อง Addnoi Go!Go เพียงนำเสนออย่างคร่าวๆเท่านั้นเองครับ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นและลงเล่นน้ำได้ทุกชั้น น้ำตกเอราวัณมีทั้งหมดเจ็ดชั้นด้วยกันครับ มีรายละเอียดดังนี้ครับ น้ำตกชั้นที่หนึ่งถึงสอง นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที น้ำตกชั้นที่สามถึงเจ็ด สามารถลงเล่นน้ำได้ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาตรงครับ และมีเงื่อนไข งดขึ้นน้ำตกชั้นที่สามถึงเจ็ด หลังเวลา สิบหกนาฬิกาตรง เวลาลงเล่นน้ำนะครับต้องสวมเสื้อชูชีพทุกคนครับทุกชั้นด้วยซึ่งสามารถเตรียมมาเองหรือไม่สะดวกทางอุทยานก็มีบริการให้เช่าที่บริเวณน้ำตกชั้นที่หนึ่งครับ อุทยานแห่งชาติเอราวัณเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่สิบสองของประเทศ มีเนื้อที่ สามแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ไร่ หรือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ตารางกิโลเมตรครับ โดยครอบคลุมตำบลไทรโยค ตำบลหนองเป็ด ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ และตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีครับ ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชัน อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง เก้าร้อยเก้าสิบหก เมตรครับ สลับกันกับพื้นที่ราบ เทือกเขาส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาหินปูนครับ โดยเฉพาะบริเวณใกล้น้ำตกเอราวัณจะมีลักษณะเป็นหน้าผา เทือกเขาเหล่านี้เป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำต่างๆที่ไหลมาบรรจบ จนกลายมาเป็นน้ำตกเอราวัณนั่นเอง และทางตอนเหนือของพื้นที่แหล่งน้ำต่างๆจะไหลและระบายน้ำลงสู่เขื่อนศรีนครินทร์ครับ น้ำตกเอราวัณ เป็นน้ำตก ที่เกิดจากเขาหินปูนที่สวยงามและมีชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรี มีระยะทางยาวประมาณ สองพันสองร้อย เมตร แบ่งออกเป็นเจ็ดชั้น และแต่ละชั้นนี้นะครับ มีชื่อ มีความสวยสดงดงามและมีชื่อประจำแต่ละชั้นดังนี้ครับ ชั้นที่หนึ่งมีชื่อว่าไหลคืนรัง ชั้นที่สอง วังมัจฉา ชั้นที่สามผาน้ำตก ชั้นที่สี่อกนางผีเสื้อ ชั้นที่ห้าเบื่อไม่ลง ชั้นที่หกดงพฤกษา ชั้นที่เจ็ดภูผาเอราวัณ โดยเฉพาะชั้นที่เจ็ดนี้นะครับ มีความพิเศษของชั้นนี้ก็คือเมื่อน้ำตกไหลบ่า จะมีลักษณะ คล้ายช้างสามเสียนหรือที่เรียกว่าช้างเอราวัณนั่นเอง จึงเป็นที่มาของอุทยานแห่งชาติเอราวัณครับ นักท่องเที่ยวสามารถเดินเล่นและลงเล่นน้ำได้ทุกชั้น น้ำตกเอราวัณมีทั้งหมดเจ็ดชั้นด้วยกันครับ มีรายละเอียดดังนี้ครับ น้ำตกชั้นที่หนึ่งถึงสอง นักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำได้ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที น้ำตกชั้นที่สามถึงเจ็ด สามารถลงเล่นน้ำได้ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาตรงครับ และมีเงื่อนไข งดขึ้นน้ำตกชั้นที่สามถึงเจ็ด หลังเวลา สิบหกนาฬิกาตรง เวลาลงเล่นน้ำนะครับต้องสวมเสื้อชูชีพทุกคนครับทุกชั้นด้วยซึ่งสามารถเตรียมมาเองหรือไม่สะดวกทางอุทยานก็มีบริการให้เช่าที่บริเวณน้ำตกชั้นที่หนึ่งครับ อุทยานแห่งชาติเอราวัณเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่สิบสองของประเทศ มีเนื้อที่ สามแสนสี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ไร่ หรือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ตารางกิโลเมตรครับ โดยครอบคลุมตำบลไทรโยค ตำบลหนองเป็ด ตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ และตำบลช่องสะเดา อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีครับ ลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงชัน อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลตั้งแต่ ห หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง เก้าร้อยเก้าสิบหก เมตรครับ สลับกันกับพื้นที่ราบ เทือกเขาส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาหินปูนครับ โดยเฉพาะบริเวณใกล้น้ำตกเอราวัณจะมีลักษณะเป็นหน้าผา เทือกเขาเหล่านี้เป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำต่างๆที่ไหลมาบรรจบจนกลายมาเป็นน้ำตกเอราวัณนั่นเอง และทางตอนเหนือของพื้นที่แหล่งน้ำต่างๆจะไหลและระบายน้ำลงสู่เขื่อนศรีนครินทร์ครับ น้ำตกเอราวัณเป็นน้ำตกที่เกิดจากเขาหินปูนที่สวยงามและมีชื่อเสียงของจังหวัดกาญจนบุรี มีระยะทางยาวประมาณ สองพันสองร้อย เมตร แบ่งออกเป็นเจ็ดชั้น และแต่ละชั้นนี้นะครับ มีชื่อ มีความสวยสดงดงาม และมีชื่อประจำแต่ละชั้นดังนี้ครับ ชั้นที่หนึ่งมีชื่อว่าไหลคืนรัง ชั้นที่สองวังมัจฉา ชั้นที่สามผาน้ำตก ชั้นที่สี่อกนางผีเสื้อ ชั้นที่ห้าเบื่อไม่ลง ชั้นที่หกดงพฤกษา ชั้นที่เจ็ดภูผาเอราวัณ โดยเฉพาะชั้นที่เจ็ดนี้นะครับ มีความพิเศษของชั้นนี้ก็คือเมื่อน้ำตกไหลบ่าจะมีลักษณะคล้ายช้างสามเสียน หรือที่เรียกว่าช้างเอราวัณนั่นเอง จึงเป็นที่มาของอุทยานแห่งชาติเอราวัณครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่ทุกท่านได้รับชมในครั้งนี้ หากเห็นว่าเป็นการนำเสนอเรื่องราวดีๆ มีประโยชน์และเบาสมอง ท่านสามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการที่จะนำเรื่องราวดีๆ มีประโยชน์ และเบาสมองมาเสนอให้กับท่านผู้ชมในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว ขอลาไปก่อน โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ